สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับคุณครูต้อยหรือคุณครูณัฐวุฒิ หมู่ดีนะครับ จากคลิปที่แล้วครูต้อยได้สอน อ่าเพลง เพลงอะไรนะ เพลงสามช่ากองยาวใช่ไหม เพลงสามช่ากองยาว นะครูต้อยได้สอนเพลงอ่าตั้งแต่แรกเลย เพลงลูกขึ้นกองยาว เพลงสามบ่อมแล้วก็เพลงสามช่ากองยาว เพลงลำอ่าเพลงเพลงลำวง เพลงลำวง แล้วก็คลิปนี้ คลิปนี้นะครับ อ่าเราก็จะมามา อีกเพลงหนึ่ง เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะจะมีเพลงได้ตลอดนะฮะมัน เพลงนี้ เป็นเพลงของกองยาวนะครับ เพลงกองยาวมันมีได้หลายหลายเพลงนะแต่แต่จะเป็นหน้าทับของเขา อืม มาดูกันครับว่า จะเป็นเพลงอะไรนักเรียนเอา อ่าเอาขวดน้ำขึ้นมานะครับ ขวดน้ำกองยาวครับที่ครูให้ประดิษฐ์ นะครับ อ่าของครูใช้ อันนี้นะครับ นะครับ ครูใช้อันนี้นะครับ เพลงต่อไปนี้ที่ครูจะต่อให้ เพลงต่อไปนี้ที่ครูจะต่อให้นะครับคือเพลง คือเพลงอะไร คือเพลงม้าย่องครับ ม้าย่องนะครับ เอ๊ะเพลงม้าย่อง ม้าย่องมันย่องยังไงนะมันมันสำเนียงมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ มาก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนครับว่ากลองยาว
ห้องปหนึ่งทับหนึ่งให้คุณครูทราบนะครับ
มันมีกี่เสียงครับ
เรียนเชิญหัวหน้าสายระดับประถมถึงมัธยม แล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ
นะครับ
ประชุมพร้อมกันที่ห้องปหนึ่งทับสามนะครับ
นั่นนะครับ
ขอบคุณครับ เวลาสิบสองนาฬิกานะครับ ครับ
นี่ เพลง เพลงอ่าม้าย่องนะครับ ปะเพิงเพิงเพิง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 ตีพร้อมกันนะครับเพิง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 อย่างนี้ก็ทำได้ครับเพิงเพิง บอมบอมอุ้มมือเพิงเพิงเพิงปะปะก็กดลงไป เพิงเพิงเพิงปะเพิงเพิงเพิงปะเพิงเพิงเพิงปะเพิงเพิงเพิง จังหวะหมาย่องครับ เพลงจังหวะหมาย่องนะครับ อ่ามาดูอีกครั้งนะครับนักเรียน เพิงเพิงเพิงปะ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 เพิงเพิงเพิง เป็นไงครับนักเรียนพอจะได้ไหมเนี่ยโอ้จะได้หลายหลายเพลงแล้วนะ นะเพิ่มเพลงนี้ไปก็เป็นเพลงที่เท่าไหร่ เพลง ลุกขึ้นกองยาวเพลงสามบอม เพลงสามช่ากองยาวเพลงรำวง เพลงนี้เป็นเพลงที่ห้าแล้วก็เป็นเพลง ม้าย่องนะครับ ม้าย่อง ครับ อ้าวมาดูใหม่นะครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนเปิดคลิป ย้อนดูได้เลยนะครับแล้วก็ ส่งคลิปให้ครูเหมือนเดิม นะครับ ส่งนะครับ ดูเพลงม้าย่องครับเพิงเพิงเพิงปะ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 เพิงเพิงเพิง เพิงเพิงเพิงปะเพิงเพิงเพิงเวลานักเรียน อาจะส่งคลิปมาให้ครูนะครับ ให้นักเรียนตีสักประมาณ สามเที่ยวครับเนี่ยอย่างเงี้ยเพิงเพิงเพิงปะหนึ่ง เพิงปะเพิงเพิงเพิงปะเนี่ยประมาณอย่างนี้ครับ แล้วส่งมาให้ครู นะครับ เป็นไงครับพอได้ไหมนักเรียน โอเคนะครับอัดคลิปส่งมาให้คุณครูนะครับ ส่งมาให้คุณครูนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเก็บคะแนน นะครับ โอเคครับและคลิปนี้ครูต้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับนักเรียน ครับแล้วโควิด หายแล้วเจอกันแน่ครับเราได้มาปฏิบัติของจริงกัน นะครับสนุกแน่ครับจำให้ได้แล้วกันเราต้องซ้อมให้บ่อย และ คลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะทวนตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็ให้นักเรียนอัดมาตั้งแต่เพลงเพลงแรกเลย เอาเป็นเป็นเพลงเพลงไป เพลงนี้เอาแค่เพลงไม้ย่องก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ